สวัสดีผู้ขคองทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะวันนี้นะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะาศาสนาและวัฒนธรรมเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นเชิญนักเรียนนะคะติดตามได้เลยนะคะค่ะสําหรับนะคะวันนี้นะคะในรายวิชาสังคมนะคะเราจะเรียนในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะคะซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่1ก็คือเรื่องสินค้าและบริการในชีวิตประจําวันนะคะ สินค้าและการบริการนะคะในชีวิตประจำวันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรามารู้ความหมายของสินค้าและการบริการกันก่อนนะคะมนุษย์นะคะจำเป็นต้องมีสิ่งต่างๆนะคะอันได้แก่สินค้าและบริการเพื่อดำรงชีวิตและความสะดวกสบายนะคะในการดำเนินชีวิตซึ่งนะคะสินค้าและการบริการนะคะก็มีความหมายที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะสินค้านะคะสินค้าก็คือสิ่งที่เราเนะะี่ยค่ะสามารถนํามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเพื่ออะไรคะเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองเช่นเสื้อผ้ารองเท้าเป็นต้นนะคะต่อไปนะคะการบริการนะคะคือการที่เรานะคะให้ประโยชน์ในด้านของการอํานวยความสะดวกสบายความพึงพอใจนะคะ เช่นการบริการรถโดยสารประจำทางนะคะนี่เป็นเรียกว่าการบริการนะคะสค่ะสินค้าและการบริการนะคะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ที่จำเป็นนะคะสินค้าและบริการนะคะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะเราจะเรียกว่าปัจจัย4ซึ่งได้แก่ หนึ่งค่ะอาหารถ้าพูดถึงปัจจัย4ีก็คือ4สิ่งนี้ที่เราทุกคนนะคะต้องมีความจำเป็นต่อต่อตัวเรานั่นเองนะคะหนึ่งเลยคืออาหารเราทุกคนจะต้องรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตใช่ไหมคะอาหารเป็นปัจจัยแรกเลยนะคะที่จำเป็นต่อมนุษย์ก็คืออาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะ ซึ่งในวัยเด็กเราจะใช้อาหารเพื่อช่วยให้ยังไงคะให้ร่างกายของเราจเจริญเติบโตนะคะซึ่งในวัยผู้ใหญ่เราก็ยังต้องรับประทานอาหารอยู่เพื่อซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหลอนั่นเองและช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะอาหารมีความจําเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนนะคะเลือกที่จะรับประทานอาหารนะคะให้นักเรียนเลือกอาหารที่สะอาด และมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะเช่นนะคะการรับประทานผักและผลมไม้นะคะหรือดื่มน้ําที่สะอาดก็จะทําให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเอง 2. นะคะเครื่องนุ่งห่มนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราจําเป็นจะต้องมีนะคะเพื่ออะไรคะ่ะเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ และยังช่วยปกปิดส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่มห่มนะคะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเรานะคะต่อไปข้อที่3ค่ะซึ่งมีความสำคัญเหมือนกันนะคะก็คือที่อยู่อาศัยหรือที่เราเรียกว่าบ้านนะคะที่อยู่อาศัยนะคะจะช่วยอะไรเอ่ยหนึ่งเลยเป็นที่พักอาศัยของเราใช่ไหมคะและยังช่วย ปกป้องจากการเราถูกอะไรลูกถูกแดดถูกฝนถูกลมนะคะหรืออันตรายต่างๆนะคะซึ่งที่อยู่อาศัยหรือบ้านของเราก็จะเป็นที่พักผ่อนของเรานะคะต่อไปค่ะปัจจัยที่4นั่นคือ,อยารักษาโรคนะคะในการดำเนินชีวิตของเรานะคะทุกคนนะคะมักจะพบเจอกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไม่มีใครที่ ตั้งแต่เกิดมาจนโตแล้วไม่เคยเจ็บป่วยนะคะทุกคนจะต้องมีการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากเพียงใดนะคะเราจําเป็นจะต้องมียารักษาโรคเพื่อไว้รักษาให้หายนะคะดังนั้นนะคะยารักษาโรคจึงเป็นสิ่งที่จําเป็นต่อการดําเนินชีวิตของเราอย่างหนึ่งนะคะค่ะโดยรวมของปัจจัยที่ปัจจัย4ของเราก็จะมี1น่งอาหาร 2. เครื่องนุ่มพ่ม 3. ที่อยู่อาศัยและ 4. ยารักษาโรค 4. ส่วนนี้เราจะขาดไม่ได้นะคะเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปนอกจาก4อย่างนั้นแล้วที่เขาเรียกว่าปัจจัย4นะคะซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรานอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นๆนะคะซึ่งถือได้ว่าจำเป็นนะคะในการดำเนินชีวิตของเราเช่น สบู่ใช่ไหมคะเครื่องใช้ต่างๆในการทําความสะอาดร่างกายของเราแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะหรือเวลาที่เราอ่าจะมีการามีการรักษาพยาบาลใช่ไหมคะรวมถึงมีความจําเป็นในการที่เราจะติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นด้วยสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสิ่งที่มีความสําคัญนะคะต่อการดํารงชีวิตของเราที่นอกเหนือจากปัจจัยสีนั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูหัวข้อที่3ก็คือสินค้าและบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์เมื่อกี้เป็นความเป็นความจำเป็นนะคะแต่ข้อนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยต้องการนะคะ,ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะมนุษย์นะคะมีความจำเป็นเมื่อกี้ที่คุณครูสอนไปแล้วเรื่องปัจจัย4ี่ก็คือจำเป็นนะคะต้องใช้ปัจจัย4ี่ในการดำรงชีวิตแต่ในความจริงแล้วนะคะทุกคน ต้องใช้สินค้าและการบริการอื่นๆอีกนะคะที่นอกเหนือจากปัจจัย4เพื่อให้เราได้รับความสะดวกสบายนะคะมากยิ่งขึ้นนักเรียนลองคิดภาพตามนะคะว่ายังมีอะไรอีกไหมจาก4ีอย่างนี้น่าจะมีอะไรอีกที่ในชีวิตของคนเราจําเป็นนะคะต้องใช้เช่นโทรศัพท์มือถือค่ะ,ะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าทุกบ้าน แม้แต่คุณพ่อคุณแม่หรือตัวนักเรียนเองก็มีโทรศัพท์มือถือส่วนตัวนะคะเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะมันสะดวกสบายใช่ไหมคะลูกเราจะโทรหาใครเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการโทรติดต่อซึ่งใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับผู้ที่อยู่ไกลกับเราหรือต้องการที่เราจะติดต่อสื่อสารจะแจ้งเรื่องอะไรต่างๆให้เขารับทราบเราก็สามารถที่จะ กดโทรศัพท์มือถือนะคะใช้ได้แค่แป๊บเดียวเลย 2. นะคะรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะคะเพื่ออะไรลลกเพื่อใช้ในการเดินทางถ้าหากว่าเราต้องเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่งถ้าเราไม่มีรถเราต้องเดิน1เลยเวลาที่เราใช้ในการไปถึงสถานที่แห่งนั้นนานไหมคะนานนะคะแล้วก็เราก็ เหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะว่าระยะทางก็อาจจะไกลใช่ไหมคะแต่ถ้าหากเรามีรถจักรยานยนต์ก็สามารถที่จะช่วยให้เราประหยัดเวลาไปได้นะคะหรือรถยนต์นะคะที่เราสามารถเดินทางไปสถานที่ไกลๆได้นะคะมันสะดวกสบายต่อไปนะคะความต้องการของมนุษย์นะคะก็มีเครื่องประดับเมื่อกี้เสื้อผ้าเป็นสิ่งจําเป็นใช่ไหมคะเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่จําเป็นต่อไปเครื่องประดับ มีหรือไม่มีก็ได้แต่มนุษย์เราก็มักจะมีความต้องการที่จะเลือกซื้อเครื่องประดับเพื่ออะไรเอ่ยก็เพื่อทำให้เกิดความสวยงามสร้างบุคลิกภาพของตนเองนะคะนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะคะ,ะยังมีอีกนะลูกอาต่อไปต้องการของเล่นเด็กๆชอบเลยใช่ไหมเราต้องการของเล่นเพื่ออะไรก็เพื่อให้เราสนุกสนานใช่ไหมแลวเพื่อ ฝึกฝนความคิดสร้างสารรค์ของเราต่อไปนะคะโทรทัศน์โทรทัศน์ททศก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยมีความต้องการเพื่ออะไรเอ่ยเพราะว่าการที่เราจะาชมหนังชมละครใช่ไหมลูกหรือจะดูสื่อต่างๆเมื่อเรามีโทรทัศน์ก็ทำให้เราเนี่ยได้ติดตามข่าวสารและความบันเทิงนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ก็ ต้องการเหมือนกันต่อไปนะคะหัวข้อที่4ก็คือประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการสินค้าและบริการต่างๆนะคะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราเช่นหนึ่งเลยเราใช้รถใช่ไหมลูกเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่ารถเนี่ยเราใช้ในการเดินทางเราใช้รถเพื่อทําให้มันเกิดความสะดวกสบายในการเดินทางทําให้เกิดความรวดเร็ว ต่อไปนะคะเราใช้อุปกรณ์กีฬาก็เพื่อทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงอันต่อไปนะคะเราใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะในการติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็โทรทัศน์นะคะเราก็ดูโทรทัศน์เพื่อทําให้เราเนี่ยทราบข่าวสารนะคะจากสิ่งที่เขานําเสนอเรานะคะไม่ว่าจะเป็นารายการข่าวหรือหนังละครต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะหค่ะหลักการที่เราเลือกซื้อสินค้าที่จําเป็นนะคะสินค้าที่จําเป็นนะคะหนึ่งเลยเราต้องเลือกซื้อสินค้าโดยที่เราต้องคํานึงถึงประโยชน์นะคะในการใช้สอยให้เหมาะสมนะคะถ้าหากเราเนี่ยจะซื้อของสักอย่างหนึง่งให้นักเรียนนะคะพิจารณานะคะว่าเราซื้อแล้วเราจะเอามันไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร หรือใช้แล้วเราจะสามารถนำมันมาเนี่ยทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะให้เราคำนึงก่อนว่ามันเหมาะไหมมันจำเป็นไหมนะคะสองอเราเลือกซื้อนะคะสินค้าที่ดีและมีคุณภาพราคาก็ต้องเหมาะสมไม่ใช่ว่าเราไปซื้อของที่ราคาแพงๆแต่เรากับได้สินค้านั้นมาทำ ประโยชน์ไม่ได้เลยแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมหรือเราจะไปซื้อสินค้าที่มันไม่มีคุณภาพต่อให้มันราคาถูกก็ตามแต่มันไม่มีคุณภาพนักเรียนก็ไม่ควรที่จะเลือกซื้อนะคะต่อไปข้อที่3นะคะให้นักเรียนนะคะเปรียบเทียบราคาสินค้าด้วยนะคะว่าสินค้าชนิดเดียวกันเนี่ยาราคามันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะคะให้เราเลือกตัดสินใจนะคะซื้อสินค้าที่มันเป็นไงลูก ราคาที่มันไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะก็คือของอย่างเดียวกันแต่อยู่ในคนละสถานที่กันอ,อีกร้านหนึ่งราคา20อีกร้านหนึ่ง25แต่เป็นของเหมือนกันเลยเราก็ต้องเลือกซื้อของที่20บาทใช่ไหมคะลูกให้เราเปรียบเทียบราคาต่อไปข้อที่4นะคะไม่ควรเลือกซื้อสินค้าตามอะไรเอ่ยตามคำโฆษณาที่ทำให้เราชวนเชื่อนั่นเอง อย่าไปอ,าอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆว่าสินค้านี้ดีให้โทรมาซื้อเลยอะไรอย่างนี้นะคะให้เราตรวจสอบให้ดีก่อนว่าแหล่งที่เราจะซื้อมันเชื่อถือได้ขนาดไหนนะคะก็นักเรียนไม่ควรที่จะหลงเชื่อคำตามโฆษณานั่นเองนะคะนี่คือการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นนะคะเป็นหลักการ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันนะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือนะคะหน้าที่69ในกิจกรรมการเรียนรู้นะคะข้อที่1และข้อที่2นะคะลงในสมุดของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคุณครูก็ขอฝากนักเรียนว่าในสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ก็ให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะหลีกเลี่ยงการไปในืานที่แออัดนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทบทวนในการดูคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูนะคะแล้วก็อ่านหนังสือเรียนนะคะเพื่อที่จะทําให้นักเรียนนะคะได้รับความรู้นะคะยิ่งขึ้นไปนะคะสําหรับวันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ